วิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของชุมชน กสศ หรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้จัดสรรทุนพัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ขณะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างปัญญาเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ร่วมกันจัดทำโครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ สู่การส่งเสริมอาชีพโดยชุมชนเป็นฐาน ตำบลท่าเคย อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่สำรวจบริบทชุมชนและหาแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกับภาคีเครือข่ายและตัวแทนชุมชน ภายใต้การให้คำปรึกษาของพี่เลี้ยงจากกสศ พบว่าฐานเศรษฐกิจในชุมชนที่เอื้ออำนวยให้เกิดอาชีพและรายได้แก่ชุมชนมีหลากหลาย สอดคล้องกับทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่น ซึ่งกะปิท่าเคยเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จัก ทีมนักวิจัยจึงใช้กะปิเป็นผลิตภัณฑ์นำร่องขับเคลื่อนโครงการวิจัย โดยกะปิท่าเคยยังต้องการการพัฒนาด้านคุณภาพ การแปรรูป บรรจุภัณฑ์ รวมถึงการส่งเสริมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ให้เข้าสู่ตลาดออนไลน์ เพื่อรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเพิ่มมูลค่ากะปิให้กับผู้ผลิต โครงการจึงจัดอบรมส่งเสริมการตลาดออนไลน์ ทำให้เกิด พี่เลี้ยงชุมชนที่เป็นนักเรียนยุคดิจิทัล เกิดหลักสูตรการตลาดออนไลน์ สร้างสมาชิกที่สามารถขายออนไลน์ได้ และ Big Surprise ออเดอร์กะปิล็อตใหญ่จากออสเตรเลีย หนึ่ง คอนเทนเนอร์ โครงการจึงเพิ่มเป้าหมายในการสร้างกะปิจาก local สู่ global รองรับการส่งออกในอนาคตของชุมชน นำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆ ภายใต้การประสานงานของสภาเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในด้านคุณภาพกะปิ ได้ตัวแทนสมาชิกที่มีองค์ความรู้ในการคัดเกรดกะปิ และยังได้คลังกะปิเพื่อแก้ปัญหาด้านราคาและความสม่ำเสมอของคุณภาพกะปิ รวมถึงมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์รองรับการขยายตลาดผลิตภัณฑ์กะปิของชุมชน นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างรายได้เสริมอาชีพจากฐานวัตถุดิบเดิมของชุมชน เกิดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นำไปสู่การจัดการด้านการผลิตที่มีประสิทธิภาพ มีคลังวัตถุดิบ และเกิดการกระจายรายได้สู่กลุ่มเปราะบาง จากกระบวนการดำเนินงานในทุกกิจกรรมของโครงการ ได้จัดทำเป็นฐานข้อมูลเว็บไซต์กะปิท่าเคย กะปิ ที เค ดอท เอส อาร์ ยู ดอท เอ เอ ซี ดอท ที เอช และหลักสูตรชุมชนทั้งหมด แปด หลักสูตร สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน และประชาสัมพันธ์ชุมชนท่าเคยให้เป็นที่รู้จัก จากการดำเนินโครงการ เกิดการบูรณาการความรู้ด้านวิชาการผสานกับความรู้ของชุมชน ชุมชนทราบประวัติศาสตร์ของชุมชนจากเส้นเวลาชุมชน ได้ผลิตภัณฑ์กะปิที่มีคุณภาพ และผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่สามารถสร้างรายได้และอาชีพเสริม เกิดคลังกะปิและคลังวัตถุดิบ มีช่องทางการตลาดใหม่เพื่อรองรับการจำหน่ายในยุคใหม่ ได้หลักสูตรเพื่อส่งเสริมอาชีพแก่ชุมชน แปด หลักสูตร นอกจากนั้นชุมชนยังตั้งเป้าหมายจะสร้างแหล่งเรียนรู้การแปรรูปกะปิในอนาคต ชุมชนแห่งการเรียนรู้และกัลยาณมิตรนั้น เกิดขึ้นได้ด้วยการร่วมมือกันของคนในชุมชน พี่รี ผู้นำที่มีความหวังอยากเห็นชุมชนเข้มแข็ง น้องอัน ผู้ที่ลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีศักดิ์ศรี และยึดสโลแกนว่าการดูถูกในวันนั้นเป็นความสำเร็จในวันนี้ วัยรุ่นตกงาน ผู้ป่วยใกล้ติดเตียง ผู้มีปัญหาด้านยาเสพติด ผู้พิการและผู้บกพร่องทางสมอง มีพลัง ลุกขึ้นมาสร้างอาชีพ รักในตัวเอง และรักในถิ่นบ้านเกิด ผู้สูงอายุได้สร้างประโยชน์และสังคมที่มีชีวิตชีวา ทีมคณะผู้วิจัยขอขอบพระคุณทุกท่านทุกภาคส่วนที่อุทิศกำลัง แรงใจและแรงกาย ร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืน